สวัสดีครับผมผมพีกนุกุลครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะผมวันนี้นะครับคลิปนี้สำคัญมากๆเลยใครที่อยู่ในกลุ่มเจอจ่ายจบนะครับทุกๆท่านไม่ว่าพี่ป้าน้าอาต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ญาติพี่น้องเราด้วยนะครับกว่า สามแสน กว่ารายนั่นเองครับอย่าลืมนะเคสเจอจ่ายจบล่าสุดอัปเดตแล้วนะครับณวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากนะครับบริษัทสินมั่นคงนะครับยื่นขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางแล้วยื่นแผนว่าจะจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงวันที่ สิบห้า ธันวานะครับศาลออกมาเรียบร้อยประกาศเรียบร้อยนะครับ ยกเลิกแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทสินมั่นคงแปลว่าแผนฟื้นฟูของสินมั่นคงเนี่ยที่ให้เราโหวตเนี่ยไม่ผ่านครับอ่าอันนี้คือผมดีใจมากๆต่อเพื่อนๆและตัวผมเองนะครับที่รอเงินประกันอันนี้คือข่าวดีเพื่อนๆเป็นข่าวดีนะครับผมตัวนี้ข่าวดีอย่างไรศาลล้มละลายกลางนะครับผมยกเลิกแผนฟื้นฟูเรียบร้อยนะครับ ช่องทางที่หนึ่งคือบริษัทสินมั่นคงต้องหาเงินนะครับมาจ่ายให้เราเนี่ย ในส่วนของเงินสินไหม สองคือบริษัทสินมั่นคง จ่ายไม่ได้ไม่มีเงินจ่ายอะไรก็ตามต้อง ปิดบริษัทหรือว่าล้มละลายไปนั่นเองครับเราต้องไปต่อกปวหรือว่าคปภนั่นเองครับรอประกาศครับตอนนี้อยู่ที่บริษัทสินมั่นคงเนี่ยจะหาเงินเนี่ยมาจ่ายเราได้ไหมไม่ได้ไม่จ่ายเลยก็ล้มละลายไปเราก็ต้องรอกปภหรือว่ากปวนะครับประกาศ แล้วเราก็ไปยื่นนะครับต่อกปวแต่เอกสารสำคัญนะครับผมต้องบอกไว้เลยคลิปนี้สำคัญมากๆเอกสารสำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆต้องเตรียมไว้ฟังเลยเพื่อนเพื่อนๆต้องเตรียมเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมแล้วรอกปวหรือว่ากปภนะครับประกาศให้เราลงทะเบียนมีผลนะครับ ใครลงคิวแรกๆได้เงินก่อนนะ คิวดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยรันไปเรื่อยๆครับใครเอกสารพร้อมเนี่ยมีสิทธิ์ก่อนนะครับที่จะลงทะเบียนผ่านรอรับเงินได้ไวนั่นเองครับใครเอกสารไม่ครบต้องไปตามตามหลังนะตอนนี้ครับอยู่ในช่วงฟรีสไตล์เพื่อนๆเราต้องเตรียมเอกสารหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอกสารตัวที่สำคัญที่สุดคือใบรับรองแพทย์และใบนะครับผม อาร์ ซี พี ซี อาร์ อ่าอันนี้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัว Copy ซีล็อกไว้ให้เพื่อนๆนะครับผมเอาตัวซีล็อกถ้าเกิดเพื่อนๆซีล็อกอยู่นะให้เอาตัวซีล็อกไปที่โรงพยาบาลที่เรานะครับผม ไปตรวจโควิดแล้วก็รักษามาให้เขาแต้มด้วยหมึกหมึกอ่ะหมึกสดเนี่ยครับผมให้เขาแต้มตรงจุดธุรการหรือว่าจุดที่เขาเก็บเงินเรานั่นเองเพื่อนๆเอาไปให้เขาแต้มด้วยตัวซีล็อกแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนมีใบจริงอยู่แล้วผมขอมานะครับใบจริงสี่ชุดเลยผมกันเอาไว้เรียบร้อยนะครับขอมาสี่ชุดผมเนี่ยตัวจริงหมดเลยอันนี้ผมผ่านอยู่แล้วเพื่อนๆใครที่ไม่มีตัวจริงแบบนี้ครับไปขอไม่ได้เอาตัวซีล็อกเรานี่แหละที่เราส่งทางเมลให้บริษัทสินมั่นคงหรือว่าที่เราซีล็อกเอาไว้เอาไปแต้มสดนะครับย้ำนะกบวนะครับผมจากสี่บริษัทที่ล้มไปนะครับผมต้องใช้ตัวหมึกสดนะครับแต้มที่หนึ่งนะครับย้ำนะเพื่อนๆจดไว้เลยจดเอาไว้นะครับหนึ่งคือใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งใบไม่ว่าจะตัวจริงหรือว่าตัว Copy ไปแต้มสดที่โรงพยาบาลที่เราตรวจในส่วนของสองนะครับใบที่สองคือใบรับรองแพทย์อันนี้สำคัญเพื่อนๆเก็บเอาไว้ให้ดีขอเอาไว้แต่เนิ่นๆครับสองใบนะครับผมในส่วนของใบ ชุดที่สามเพื่อนๆเป็นชุด ใบชุดที่สามนะครับคือใบนะครับผมใบแบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนประกันภัยโควิดขีดหนึ่งเก้านะครับตัวเนี้ยที่เรากรอกแล้วยื่นต่อบริษัทสินมั่นคงตัวนี้ที่เราถ่ายรูปเอาไว้เป็นไฟล์หรือว่าซีล็อกเอาไว้ตัวนี้สำคัญครับของผมบางท่านนะฮะที่ที่ล็อตแรกๆจะมีสามใบต้องจำไว้นะครับตัวนี้ที่เรากรอกใบเบิกสินไหมนะครับสามใบล็อตแรกๆแต่พอล็อตหลังๆนะครับผมประมาณเดือนเมษายนเป็นต้นไปจะเป็นสองใบนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของใบเบิกนั่นเองครับสำคัญอย่าลืมอันนี้คืออันที่สามคือชุดหนึ่งบางคนสองใบบางคนสามใบอย่าลืมนะครับผมใบเบิกสินไหมทดแทนประกันโควิดขีดหนึ่งเก้านะครับอย่าลืมครับตัวนี้จดเอาไว้เลยในส่วนของหน้ากรมธรรม์ครับผมตัวนี้เลยเพื่อนหน้ากรมธรรม์ครับผมหน้ากรมธรรม์โควิดครับตัวนี้ครับผมถ้าเกิดเราทำประกันโควิดแล้วนะครับไปเช็คที่อีเมลเราทางบริษัทสินมั่นคงเนี่ย ส่งไปให้เรานะครับหน้ากรมธรรม์เนี่ยตัวนี้ซีล็อกหรือว่าถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้หรือว่าปริ้นปริ้นออกมาก็ได้นะครับเป็นไฟล์อย่างผมผมเก็บไว้หมดแล้วใครไม่มีนะครับผมถ้าเกิดเราเราติดต่อทางบริษัทสินมั่นคงได้นะครับใน Facebook หรือว่าโทรไปก็ตามหรือว่าเป็นสาขาย่อยนะครับให้ไปสาขาย่อยหรือว่าไปที่บริษัทสินมั่นคงหรือว่า ใน Facebook ถ้าเกิดยังติดต่อได้นะให้ขอหน้ากรมธรรม์ตัวนี้แล้วเอามาปริ้นเก็บไว้ครับตัวนี้สำคัญต้องมีครับผมอันนี้คือใบที่สี่นะใบที่สี่นะครับจดเอาไว้เลยนะครับผมในส่วนของใบที่ห้าคือใบนะผมสำเนาบัตรประชาชนนะครับใบที่ห้าคือสำเนาบัตรประชาชนของเราซีล็อกเอาไว้ครับ ทะเบียนบ้านครับผมใบทะเบียนบ้านของเราครับใบที่หกครับเก็บเอาไว้เพื่อนใบทะเบียนบ้านครับหน้า book bank ของเราครับผมหน้า book bank ของเราอย่างนี้นะครับเก็บเอาไว้หน้า book bank เก็บเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งนะครับหน้า book bank ในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนบ้านครับผมสำเนาบัตรประชาชนอันนี้สามนะครับผมในส่วนของหน้ากรมธรรม์ครับผมสี่นะหน้ากรมธรรม์สี่ในส่วนของใบฟอร์มนะครับผมเบิกสินไหมทดแทนโควิดนะครับผมอันนี้ห้า ห้านะครับผมหก เจ็ดครับผมคือใบผล พี ซี อาร์ อาร์ ที พี ซี อาร์ นั่นเองและในส่วนของใบรับรองแพทย์ตัวนี้ เก็บเอาไว้ให้ครบอย่างผมนะครับเพื่อนๆตัวนี้สำคัญนะแต่ละหน่วยงานจะยื่นไม่เหมือนกันนะครับเอกสารแต่ละหน่วยงานไม่สามารถที่จะข้ามไปยื่นได้กรณีตัวสินมั่นคงประกันภัยนะครับต้องรอนะครับผมกบวหรือกปภนะครับออกมาประกาศเราค่อยไปยื่นนะครับแล้วเขาจะจ่ายตามระดับคิวแต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเอกสารก่อนนะครับใครไม่มีรีบไปหารีบเก็บไว้อย่างผมเลยเก็บไว้เป็นชุดแบบนี้ผมรับรองว่าเพื่อนๆได้เงินเร็วแน่นอนต่อไปนะครับในขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับอันนี้ฝากกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นั่นเองครับผมสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับคลิปนี้มีประโยชน์และสำคัญมากใครมีญาติพี่น้องพ่อแม่ป้าน้าอาอยู่ทางบ้านไม่รู้ข่าวนะครับตอนนี้เพื่อนๆต้องตามข่าวนะครับอีกไม่นานผมว่าไม่กี่เดือนเนี่ยทางกปภหรือว่าในส่วนของกบวต้องออกมาประกาศอยู่แล้วถ้าเกิดบริษัทสินมั่นคงเนี่ยไม่จ่ายเงินเรานะครับถ้าเกิดบริษัทสินมั่นคงไม่จ่ายเรา จะไปทางไหนทางไหนก็คือล้มละลายแน่นอนครับพอล้มละลายแน่นอนเสร็จปุ๊บทางกบวกบพเนี่ยจะให้เรายื่นเอกสารไม่ว่ายื่นด้วยตนเองหรือว่าไปทางเว็บก็ตามนะครับทางเว็บก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนให้เพื่อนสมัครในส่วนของเว็บกบวไว้แต่เนิ่นๆครับพอถึงวันยื่นยื่นเรื่องเลยนั่นเองนะเพื่อนๆในส่วนของคลิปนี้อย่าลืมนะครับเอกสารนะหนึ่งนะครับสำคัญคือใบรับรองแพทย์สองใบผลตรวจนะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ สามคือหน้ากรมธรรม์นะครับผมสี่คือใบเบิกสินไหมทดแทนที่เราเขียนนะเบิกกับบริษัทสินมั่นคงอันนี้สี่ครับห้าคือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาใบทะเบียนบ้านนะครับเจ็ดและในส่วนของหน้าบุ๊กแบงค์นั่นเองครับตัวนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับแต่กรณีที่กบวประกาศใช้เอกสารอะไรบ้างเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ครับผมจากสี่บริษัทที่ล้มไปนะครับล้มละลายไปเนี่ยเขาใช้ตามนี้นะครับเพื่อนๆตามนี้เลยเพื่อนๆในส่วนของกบวนะครับเขามีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับในส่วนของอ่าผลตรวจนู่นนี่นั่นเขามีการตรวจสอบอีกหนึ่งรอบก่อนจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับอันนี้สำคัญ ผมมองว่าสำคัญ แต่ถ้าเกิดเขาประกาศว่าใช้ใบหลักฐานแห่งหนี้ที่ทางบริษัทสินมั่นคงเนี่ยเคยให้เราแล้วเราไปยื่นต่อศาลล้มละลายกลางตอนที่เขายื่นฟื้นฟูกิจการอ่ะหนึ่งแผ่นอันนั้นนะอันนั้นก็สำคัญ ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้ว ผมมีอยู่แล้วครับ มีไฟล์พร้อมที่จะปริ้นได้เลย อันนั้นก็สำคัญ ถ้าเกิดกบวกบพประกาศว่าใช้ใบนั้นได้จบครับ เราใช้ใบเดียว แต่ถ้าเกิดเขาใช้ตามบริษัท สี่บริษัทที่ล้มละลายไปนะครับ ตามนี้เนี่ยคือตามนี้เลยเพื่อนต้องเก็บเอาไว้ อย่าไปจ้างใครนะ ขั้นตอนนี้อย่าไปจ้างใครเด็ดขาด เราต้องทำเอง ยื่นทางออนไลน์ หรือว่าจะไปยื่นต่อกบวจังหวัดที่เราใกล้บ้านอะไรประมาณรอประกาศก่อน ตอนนี้นะครับผมตอนนี้นะครับย้ำศาลล้มละลายกลางนะครับ ยกเลิกแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทสินมั่นคง ตอนนี้อยู่ในช่วงนะครับที่บริษัทสินมั่นคงเนี่ยเขาจะจ่ายเราหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่จ่ายไม่มีเงินจ่ายจริงๆ ก็ล้มละลายไปเสร็จปุ๊บกบวเขาจะประกาศอีกที รอประกาศย้ำรอประกาศจากกบวหรือว่ากบพนั่นเองครับ แล้วเราค่อยยื่นเอกสารครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามนั่นเองครับผมสำหรับเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงครับมีเฮกันแน่นอนเพื่อนขั้นตอนต่อไปรอกันได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอานั่นเองครับผมเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆไปหน้านะครับสมัคร account ของเว็บไซต์กบวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะผม